สวดสวดครับให้กับพี่แพรวพราวแสงทองครับกับน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็น้องนาริตะเอาอีกผู้หนึ่งไปใส่คือบ่ออกมานำ
สดสวย เออ ฮะผู้หนึ่งให้เมื่อยโสแล้ว
ป๊า
มาที่แหละมันก็สิอู้แออู้แอ
ด
อู้แอ
ใหญ่
อีกผู้หนึ่งกำลังกินตะนม
ขอถามเนี่ยว่า
เป็นอย่าง
เป็นคุณแม่ลูกสองจังไหนคือสามารถปรับตัวได้เร็วแต่หัวตะเบงลูกออกมาหันนี่
หัวตะเบงลูกลูกออกวังเดือนกว่า
เออ
บ่ได้เด้ เอฟ ซี แฟนคลับถ่าอยู่สิเป็นนางอึดเฉือดอยู่เฮือนบ่ได้เด้
ป๊า ด หัวตาออกลูกนะครับหัวตาออกลูกออกเอ่อออกลูกได้ว่างประมาณสามสี่มือ
เออ อ่า อ่า
สตูแล้วพอดีเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าอลังการมากก็เลยไปคอมเมนต์บอกเพิ่นว่าให้พี่สาวมาเจิมให้สักวันหน่อยนะจัดมาเลยพะนะเพิ่นว่า
อ่า เออ
ในขณะนั้นคือจะโจโจบ่ได้เข้ากำตีย่าย
บ่
บ่
โอ้ยท้องสมัยใหม่สิไปอยู่กับหยังหนู
เอาอีหลีติเนี่ย
เทิงพระเทิง
โอ้ย ผัวเห็นถามเซิงนั่นได้สามมือพุ่นน่ะ
โอ้
เทิงพาขวาเทิงเฮ็ดหมันเฮ็ด
ย
เออ
หมันมาแล้วบ่คือเก่าเด้
เออ
จมก็เก่า
ตี
อ๋อ
จมกับเสียงมันมวนตัวเมียจมน่ะนะเออเมียบ่นไปว่าเมียรัก
เออ
วันนี้มือนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับชุดสวยๆ
ครับ
จากร้านทอฝันพรีเวดดิ้งนะอ๋อยด้วยนะครับที่ดูแลัพี่แพรวพราวกับน้องบิ๊กอย่างดีเลยนะครับ
คร บผม ชุดสวยงามมากนะครับคืนนี้พร้อมหน้าผมด้วย
คุณแม่อ่อยด้วย เนี่ยอันนี้เพิ่นบอกว่าเป็นเป็นผ้าไหมประจำเมืองอุดรเลย
โอ
แมนครับพี่แพร้วตั้งมือนี้นะครับมีโชว์สวยๆจากคุณครูเบลอลังการโชว์ทาพี่น้องยูสามทุ่มตรงโดยประมาณครับเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนสีเก้าสกอนครับขออนุญาต
เออ มันสีเก่าซะก่อน
ให้พี่แพรวพราวกับน้องบิ๊กไปเปลี่ยนสูท
เดี๋ยวลูกข่อยลูกข่อยแต่งตัวแล้วไป
ไถ
น้ำตาลวินเนอร์
แล้วไป
แล้วละบ่ขึ้นมาอัน
เลียนแล้วเลียนแล้วหัวจักบอกว่า
แลนลูกแลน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 
เออ
บ่เอฟซีภาษีว่าตัวดี
ให้มัน ให้มันกิ่งแล้วมันไหนเด้
อ๋อ
เออใ
อ
โอเคโอเค
ห้เพิ่น บ่ลองก็ได้ไปลองในกลุ่มให้เพิ่นมาเห็นหน้าเห็นตาซะก่อน
ห่วยออกมาหลกขึ้นสีบ่ลองมาบันมาเดินน้ำตาลเอ้ยวินเหนื่อยล่ะ
เออลอง ยานมันไหลให้เพิ่นฟังสันดอก
โอ้ยว่าเป็นหยังนักร้องอยู่นี่ทั้งหัวหน้าทั้งนักดนตรีไหลไปน้ำกันต้องปวดห่วงดอก
ไหลไปแต่หัวหน้าพี่ละไป
โอ้ยจะมาหาบอกอะไรยาย
เออ อ่า
ฮะ
จะมาหาบอกอะไร
แต่บอกซื้ออะไร
จะบอกรู้สึกอะไร
แบบพยาบาลวิเล่นเออเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้นอนมาตี
เออ
กูเห็นไปไล่สดจุเนื้อจุหยังอยู่พุ่นน่ะ
ฮะ เอาข่อยไม่ได้นอนดอกข่อยเห็นห้องแต่งหน้าไปให้เจ้าเจ้าไปค้นเจิมเลยห้องนี่เออขึ้นไปเลยอย่าลืมอย่าลืมอันวาดเจิมมาให้ข่อยเด้อ
เออ เต้ มาว่าเป็นตาดีใจแท้
โอ้คือจังร้านอาหารตีพอได้มากก็ติดรูปไว้ติดรูปไว้ตี
เออ
ขออนุญาตขอบคุณแม่ครัวเด้อปนแซ่บแซ่บขอบคุณ
ครับผม คร
แมน
แม่ครัว
ขอบั
บ
หลายหลายนะคะ
คุณหลายเด้อผงสุรสกับบ่แพง
แม่ขั้วกับแม่หอยแม่นกพงศกร
โอ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
นะครับแล้ว
้ขอบพระคุณ
แม่เด้อใส่
ครับผม
ครับขอบพระคุณครับ
แม่อยู่ใส่นุ่นใส่ล่ะ
มาบอมาเบิงบอใช่ล่ะเอาได้ดิแม่ขั้วตามกับแม่หอยนี่นี่เอ
ใส่
ขอบคุณค่ะแม่
คุณแม่ยังงามคือเก่าอยู่เนาะ
อ
ยังสวยเหมือนเดิม
ยังสวยเหมือนเดิม
เอามาละมาละตีเอานี่ดิ
โอ้ยหามึงเอ้ยบดตื่นเบิด
ข้าวปานีสิมาตื่นหยัง
โอ้ย
ปาด
ขาวมาก
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ขาวตัวนอสุดขาว
ปาดอีหลาเดี๋ยว อย่าไปบิ๊กให้น้องยุกกลาง
เออ
เออเจ้าของเอา
ปาดดาราแสนห้องฟินแลนด์ผู้เดีดิ
มืด ตี้
แมน
วันที่สิบเก้าเจอกันโลด
สิบเก้า
แมนครับ
เออบอกพี่น้องแน่
แมน
ลืมโปรโมทงานเจ้าของตัวละ
แมน
วันเสาร์ที่สิบเก้าแสงทองฟินแลนด์ปะทะนกพงศกร
ครับ
แมน
นกพงศกรมาเอาไปเบิดสุคนโหลดประสัน
เสียงบีหกเอาไปจากชีวิต
เอาไปเบิด ที่แรกเสียไปสิบ
เออ
วันนี้อีกสิบอีกอีกสิบห้าคนไห้มาเป็นยังมูดูคือบ่ได้ไปมาสำคัญมองใด
เออ
ก็เลยเอาไปรถบัสหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว
เออคุณพ่อ
ล่าสุดคนเฮ็ดโปสเตอร์ถามกูว่าจะไหนหูบอ
อ่า
วางไหน
บอสอันเพิ่นส่งมายี่สิบห้าคนหนูสิเฮ็ดโปสเตอร์จังไหนไม่จังสิเบิด
เอากระเฮ็ดน้อยๆน้อยๆน้อยๆไปตัวเนาะ
เออ
อ่าวันที่สิบเก้าเสาร์ที่สิบเก้านะคะนก
ครับ
ครับ
พงศกรไปเยือนแสงทองฟินแลนด์หอดบานนะคะอย่าลืมไปให้กำลังใจกัน
ครับ
สคริปต์เป็นไหนแม่ในกลุ่มเฮาน่ะเป็นยังไงเนี่ยสคริปต์น่ะ
นะคะ เอ้ยบ่อยากพูดหอดตีสี่
เออ
ฮอตอีซี่
อีหลีติ
เอาอีหลี
คอยมันเมาเรียน
เอาบ่อีหลี
บอบอบอ
เอา
ล่ะเนาะ
เล่นเด้
ไทยบ้านหนองโลเขียนเอียงก่อน
อีหยังน้องนกเขียน
หินเหล็กไฟ
บ้านเอียงเอียง
หินเหล็กไฟ
บ้านหินเหล็กไฟ
มันมัน มันหินเหล็กไฟเขาเจ้าบ่บ่โฮมูเจ้า
บอเด้
เพิ่นมวนเพิ่นมวนเสย
บ้านบ่ไข่มักมันเบิดบ้าน
ตี
อืม
อืม
โอ้คือกากบาล
เพิ่นก็อยากได้อยู่แหละตั้งเทื่อก็ได้
คือกากบาลข้อให้
เออ
คือกากบาลข้อเลย
เป็นไง
บ่ปาก
บ่ปาก
เพื่อนสีว่าพื้นเอานะ <laughs> เอาบ่หยอกซื่อๆดอกเอาพี่น้องครับพ่อหอมปากหอมคอนะครับ